สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ได้เมนูแล้วค่ะ วันนี้จะเอาง่ายๆเลย เอ่อ ยำยำมาม่าดาไปซื้อไอ้มาม่าที่แบบว่าตามช็อปนะคะ ที่ว่าเป็นแบบจะเอาเอาแต่เส้นมันว่างั้นเถอะเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าดาจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูมาดูมาดู ก็คือเนี่ยค่ะ เส้นเนี่ยสองห่อนะคะ ดาลวกสองห่อก็คือกินสองคนเนาะ จริงๆแล้วห่อเดียวก็พอแต่ว่า เอ่อกลัวไม่อิ่ม <laughs> แล้วก็หมูสับที่เหลือเมื่อวานดาก็มานี่แล้ว แล้วก็กุ้ง celery สะระแหน่สะระแหน่ผักชี ต้นหอม แล้วก็มะเขือพริก อันนี้พริกนี่พริกที่เพื่อนเขาปลูกที่อังกฤษนะเขาเอามาให้แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ดาจะใส่นี่ค่ะ ไม่รู้ใครชอบหรือเปล่านะ แต่ว่าดาชอบเวลายำวุ้นเส้นหรือว่ายำมาม่าดาจะใส่แบบว่า lemongrass ไปด้วยค่ะ รู้สึกว่ามันจะได้แบบว่า ไม่รู้นะ แล้วแต่ชอบใครชอบมันเนาะ แล้วก็นี่หอมนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครไม่ชอบกินหอม บอกว่ามันเผ็ดหรืออะไรอะซอยอย่างนี้นะคะ หั่นเสร็จปุ๊บไปแช่น้ำเย็นจัดเลยนะ น้ำเย็นๆเลยนะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะนะคะ แล้วก็มีนี่กระเทียมดองนี่เลย อันดับแรกดื่มก่อน ดื่ม cider เวลากินอาหารไทยดาชอบ ดื่มพวกเอ cider หรือว่าเพราะว่าเบียร์ไม่มันดื่มไม่ดื่มไม่ได้ ก็จะดื่ม cider เพราะว่ามัน fresh เนาะอ่า อันดับแรกพริก กระเทียมใส่ไปเลย ไม่รู้เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้พริกอันนี้ เราจะใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา มันไม่เห็นเนาะ ตีเพื่อนฝรั่งบางคนเขาอยากดูอ่ะเขาอยากดูว่ามีอะไรก็ใส่น้ำปลาไปเลย fish sauce กะ คนไทยเรารู้เนาะแต่ฝรั่งเขาไม่ค่อยรู้เนาะตั้งหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชาเราจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆไปก่อน แล้วดาก็จะเอานี้เลยค่ะ น้ำกระเทียมดองที่ดาว่ามันจะหวานหน่อยหนึ่งแล้ว แล้วก็มะนาว มะนาวมะนาว จริงๆแล้วว่าจะใส่ มีผงยำไว้อันหนึ่งแต่ว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เวลาฉุกเฉิน ใช้ใช้ได้นะไอ้ที่ว่าซองของไอ้อะไรนะโลโบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ว่ามันอะไรนะยำวุ้นเส้นนะคะยำแต่ยำอ่ะใช้ได้นะอร่อยนะ อันนั้นดาไว้เวลาฉุกเฉินเวลาขี้เกียจมาหาเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ใช้นั่นเลย คนคนคน โอ้เปรี้ยว เปรี้ยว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  แล้วดาจะใส่น้ำให้อีกหน่อยหนึ่ง ไป หมูเลยจ้ะหมูหมูหมู
New employees from out everything you need to know about the U K's points-based immigration system at gov dot U K slash hiring from the E U.
ตะไคร้ มะเขือ อ๋อลืม บอก
Irish citizens and those eligible under the E U settlement scheme are not affected.
เออะไรนะ บรอกโคลีอ่ะ ดาชอบกินแกนข้างในมันบางคนดาเห็นทิ้งนะดาไม่ทิ้งนะ
Taking your
ดาเอาปอกเปลือกที่ว่าเอเอเป็นเหมือนเป็นไม้อะเยื่อไม้ไม้นะออก
point where
แล้วก็ใส่ไปเลยจ้ะ
you've got has suddenly gone.
มันจะกรอบด้วยนะแช่เย็น บางทีใครทำหมูมะนาวนะคะไม่ต้องคะน้าคะเนื้อไม่ต้องใช้หรอกหนึ่งมันหายากสองมันแพงถ้าเผื่อมีมันแพงเพราะว่ามันต้องนำเข้าเนาะอันนั้นต้องเข้าใจเขา
Friendly, easy to understand
โอ้เยอะมากเลยอะ
visit sparlings dot co dot U K. Sparlings of Colchester,
ขึ้นช่าย
On your radio, on Global Player, and here.
เยอะมากเลยอะนี่แค่เฉพาะผักกับหมู
Six o'clock, here's the latest.
From Global's newsroom, I'm Joe Thompson. The Health Secretary is asking anyone in areas of England where the South African coronavirus variant has been discovered to get a test,
ชิมชิม ชิม ขาดเค็มนิดนึง
including Broxbourne. If you live in one of these
คนไทยซัดไปเลยฝรั่งเขาต้องมาตวง
testing,
ฝรั่งที่บ้านก็ตวง
imperative
ไม่ทันกิน
stay at home,
ไม่ทันใจ
you get a test, even if you
ใส่ไปเลยจ้า
Speaking at Downing Street, Matt Hancock has said there's currently no evidence to suggest the strain is more severe, but we need to come down with it hard.
นะ
Following confirmation of an isolated number of cases of the South African variant in Broxbourne,
โอ้โหเยอะมาก
all adults in the E nineteen postcode will be contacted tomorrow to arrange a coronavirus test, whether they have symptoms or not.
เยอะมาก เลย อุ้ย my god
More places to get vaccinated for coronavirus in Essex, with five mass vaccination centres opening this week. That includes Chelmsford City Racecourse, with one free jabs today. seventy-four-year-old Tony Browning was the first person to be vaccinated at the centre this morning.
ทีนี้เอา กุ้งใส่เลยจ้ะ
It's very good, you know, the, it's very efficient. I was in and out within two or three minutes, you know, so um,
นี่ก็ใบผักนี่ใส่ไปเลยพรุ
Stansted-based airline Ryanair has reported a big loss, million pounds.
ว้าว
The firm carried eight point one million passengers during that time,
ว้าว ว้าวว้าว น่ากินจังเลย
flew thirty-six million passengers during the same period the year before.
อ่ะ จะกินเหลือไหมเนี่ย
With Global Player, radio, playlists and podcasts all for free.
เพื่อนเพื่อน จะกินเหลือไหมน
Rain expected overnight, feeling cold, low
ี้ คุณพระคุณเจ้า
nine, a wet and windy start tomorrow with highs of eleven.
มาดู กัน
From Global's newsroom, that's
อร่อย อร่อยจริงๆ confirm confirm มันทำอะไรมันก็อร่อย มาดู นี่เลยจ้า นี่
Just gone at six o'clock
อือหือ
I'm Holly Clarkson, keeping you company with Shooting Car from Dua Lipa.
โอเค
This is Nico.
เดี๋ยวจะไปจัดเสิร์ฟใส่จาน เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟใส่จานให้คุณชายกินกับคุณผู้หญิงกันนะคะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวมาให้ดูจานแป๊บนึง ถ้าใครจะทำอะไรกินนะ ไม่มีอะไรแบบว่า ไม่ใช่ทำ นึกไม่ได้ เมนูเมนูนี้ เมนูนี้ จัดไป โอเค เดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่ง Don't be love walk away มาดู เสร็จแล้วค่ะ เด็กเส้นค่ะวันนี้เด็กเส้นนะคะ โอเค ดับจะไป enjoy ของดาแล้ว โอเคจ้ะบ๊ายบายวันนี้